สวัสดีค่ะ วันนี้พามาพบกับน้องน้ำส้มนะคะ เพิ่งทำผมเสร็จ พอดีว่ากลัวว่าพรุ่งนี้ตื่นมาแล้วมันจะหายไป ก็เลยถ่ายไว้ดีกว่า ก็คือลอนผมนะคะ นี่ ข้างหลังยุ่งหน่อย ไม่เป็นไร แต่ข้างหน้าสวยงาม นี่หันมาหน่อยดูสวอนสวอน เห็นไหม น่ารักมาก คือแบบรอจะถ่ายรูปพรุ่งนี้ แต่ว่าเอาถ่ายวิดีโอไว้ก่อนแล้วกันนะ ก็คือว่าผมใช้ตัวนี้นะคะ ของพี่แหม่ม หกสิบสี่ ป้าแหม่มซาลอนของเรานะคะ ก็ม้วนม้วนม้วนแล้วก็หนีบไว้หนีบไว้หนีบไว้ทั่วหัวเลยค่ะ แต่แบบ คือแบบอยากลองอะไรเล่นๆ ก็เลยลองทำดู เมื่อวานนี้เอ่อก่อนที่จะทำทำมาคืนก่อนมั้งทำแล้วก็ทิ้งไว้สองวัน ใช้ของคนเนี่ยค่ะ ตัวจับลอน <laughs> ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันจะมีประโยชน์อะไรไหม กับผมที่เป็นพลาสติกใช่ไหมมันเป็นพลาสติกของไบรท์แต่ว่าก็ลองก็ฉีดให้มันเปียกๆมันจะได้แบบ เออเป็นลอนง่ายใช่ป่ะ อันนี้ของลิเซ่ใช่ไหมรีวิวเหมือนของคนเลย แล้วเมื่อกี้พอแกะออกมาใช่ป่ะ เออลอนมันก็แบบน่ารักอะไรเงี้ยแบบถ้าใส่ที่คาดผมเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันก็คงจะแบบ น่ารักมากอะแต่ว่ากลัวแบบว่าลอนมันไม่อยู่ไง ก็เลยเอาสเปรย์ มาฉีดลงไปไม่รู้ว่ามันจะมีประโยชน์อะไรกับ ตัวผมที่เป็นพลาสติกหรือเปล่าแต่ว่า มันตลกดีอะสนุกดีแต่ว่าก็พยายามกันไม่ให้โดนหน้านะคะ เดี๋ยวนะ ขอยืมหน่อยนะ อีโย นี่ แต่เอ๊น่ารักไหมล่ะ ที่คาดผมน้องกระต่าย เอา เดี๋ยวนะมันเหี่ยวอยู่ ผมต้องทำไงให้มันตั้งเนาะ เพราะว่ามันเหี่ยว อ่ะประมาณนี้ มันเหี่ยว ต้องพิงเสา อะไรอะ ใส่ที่คาดผมแล้วยิ่งน่ารักเห็นไหม นี่ ลอนมันก็อุ้ยลอนตรงนี้จะหายไป ก็เป็นแบบรีวิวเล็กๆนะคะเผื่อว่าน้องๆจะไปทำตามนะคะ ผมสั้นๆน่ารักเนาะ ก็ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้มันจะอยู่ไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าอยู่ก็จะได้เห็นรูปสวยๆของการทำผมให้กับตุ๊กตาบลายของเรานะคะสำหรับน้องผมสั้นน้องผมยาวก็ทำได้เห็นพี่แหม่มทำทิ้งไว้ก็สวยทีเดียว โอเคขอบคุณอุปกรณ์จากป้าแหม่มนะคะเจอกันวันเสาร์ที่โมเน่ค่ะ